สวัสดีครับ ผมโปรเอิ๊กนะฮะ วันนี้นะฮะ เอ่อ จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งาน React นะครับ แบบเบื้องต้นนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ React นะครับ เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ React ก่อน อ่า อันนี้ผมปิดก่อนนะฮะ ปิดก่อน การเข้าไปในเว็บไซต์ก็พิมพ์ React ครับ J S นะครับ แบบนี้นะครับที่เบราว์เซอร์ของท่าน แล้วก็เลือกอันนี้ครับ React อันนี้นะครับ React org นะครับ พอเข้าไปเนี่ย เราก็จะเจออันนี้ฮะ เจออันนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยไปที่ Get Start ก่อนเลยครับ นะครับ จะสังเกตว่าด้านขวามือเนี่ยจะมีคำว่า ซี ดี เอ็น Link นะครับ ก็คลิกที่ ซี ดี เอ็น Link นะครับทำการ Copy อ๋ออย่าเพิ่งฮะ ตอนแรกนะ ก่อนจะ Copy นะ เราต้องไปที่ เราต้องลง Visual Studio Code ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ทำอะไรง่ายๆครับ เลือกไฟล์ครับผม อ่า โอเค แล้วก็เลือก เราก็ไปสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ผมสร้างไฟล์ขึ้นมา ตั้งชื่อไฟล์ว่า index dot html นะครับ ต้องบอกงี้ฮะ React เนี่ย เราเขียนบน เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาได้เลยนะครับ เป็น เป็น เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาเลยนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ จากนั้นครับ ก่อนที่จะมาทำอย่างนี้นะ ให้เราติดตั้งนี้ก่อนฮะ ติดตั้งส่วนที่เป็น JavaScript นะครับ แล้วก็เลือกนี่ฮะ อี เอส หก ครับผม ติดตั้ง Code Snippet ลงไปตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง พิมพ์ React ตัวนี้ฮะ ผมจะใช้อันนี้ นี่ React Native นะฮะ ตัวนี้ for อี เอส หก เจ็ด นะ ติดตั้งลงไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ติดตั้งตัวนี้เสร็จ พิมพ์คำว่า Babel นะครับ Babel JavaScript นะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัวนี้ Babel for อี เอส หก อี เอส เจ็ด นะครับ ตัวนี้ติดตั้งลงไปนะครับ อือฮึพอได้ดังนี้ สาม ตัวนี้แล้วนะครับ ก็พร้อมใช้แล้ว คราวนี้นะฮะ เราก็ไปที่ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล โล่งๆเนี่ย ไม่มีอะไร อ๋อ นิดนึงฮะ ผมจะใช้ Bootstrap นะ ก็ติดตั้ง Bootstrap ลงไปก่อนนะครับ ก็เลือกเป็น Bootstrap สี่ นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็น Bootstrap สี่ นะครับ แล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับ เพิ่มเติม หลังจากนั้นครับผม ไปที่ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เรา ที่ติดตั้ง Bootstrap สี่ ไม่ใช่อะไร คือถ้าเราต้องการ environment แบบ แบบเอ่อ Bootstrap เนี้ยนะครับ เราก็อ่าพิมพ์ บี สี่ ฮะนะดูตามด้วยอันบนนี้ปั๊บอ่ามันก็จะ gen นู่นนี่นั่นให้เรานะฮะ หลังจากนั้นฮะ ตอนนี้คือเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เนอะที่สามารถที่จะใช้คลาสนะครับของของ Bootstrap ได้แล้วนะฮะ จากนั้นครับผมสร้าง div เบื้องต้นนะฮะ สร้าง div ก่อนแล้วตั้ง ไอ ดี นะครับ ตามด้วยคำว่าแอปครับอ่าจริงๆ คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้อันนี้ไม่ได้มีหมายอะไร จะบอกว่าเราต้องสร้าง div ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อให้ React React เนี่ยมันไปมันไป render มันไปมันไปรันผ่าน div นะฮะ ตัวนี้นะฮะ โอเค ซึ่งเดิมมันจะต้องการ หนึ่ง ตัวนะฮะ โอเค สมมติว่าเราได้นี้มาแล้วนะครับ อ่า เราก็อ่านะครับ พอได้นี้มาแล้วปุ๊บนะครับ เราก็นิดหนึ่ง ผมจะบอกว่ามี trick อีกหนึ่ง trick ฮะ ลงให้เราลงแอปอีก ให้เราลง plugin ตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Server Light ครับ เออ ชื่อว่า Live Server ตัวนี้นะครับ ติดตั้ง Live Server ลงไปนะครับ เพื่ออะไรเวลาที่เราต้องการรัน เอช ที เอ็ม แอล แบบเราไม่ต้องมานั่ง refresh ตลอดอะนะครับ Live Server ช่วยท่านได้ครับนะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ ลองคลิกขวาดูครับ แล้วก็ถ้าเกิดติดตั้ง Live Server เสร็จนะครับ มันจะมีนี่ฮะ มันจะมีเอ่อ Open with Live Server ครับตัวนี้ฮะ เราก็เปิดมันขึ้นมา พอเรากดปุ๊บนะครับ นี่เห็นไหมฮะ อ่า มันจะรันเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เอา เอช ที เอ็ม แอล ตัวนั้นไปรันได้ ซึ่งตอนแรกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตรงนี้ใช่ไหมฮะ โอเค อ่า พอมันไม่มีปุ๊บ คราวนี้เราจะใส่โค้ด React ลงไปแล้ว จะใส่ React ลงไปแล้ว วิธีการครับผม ไปที่ลิงก์ฮะ ที่เป็นเนี่ย ซี ดี เอ็น link นะครับ ที่เมื่อกี้เราค้างอยู่ Copy อันนี้ฮะ หรืออันบนก็ได้นะฮะ อันนี้ผมเลือกเป็น min เพราะว่ามันน่าจะ work กว่า มันน่าจะเร็วกว่านะครับ จากนั้นก็วางลงไปที่ตำแหน่ง header ครับผม วางณตำแหน่งล่างอันนี้ อ่า ตัวนี้เนาะ พอวางปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้สามารถใช้ React ได้ละ แต่ก่อนที่จะใช้งานครับ ต้องเพิ่มสคริปต์อีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องไปหาคำว่า Babel ครับ Babel ซี ดี เอ็น นี่นะครับ เลือกเลยครับ นี่ครับ ซี ดี เอ็น ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาที่นี่ก่อน Copy ตัวบนลงมานะครับ แล้วก็ Copy ตัวอันนี้ใส่ลงไปตัว Babel script นะฮะ ใส่ลงไปนี่ สรุปคือจริงๆแล้วจะต้องมี สาม ไฟล์นะครับ ก็คือมี React นะครับ ตัวนี้ตัว Product ตัว React Production แล้วก็ React ดี โอ เอ็ม Production นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้เลยคือ Babel นะครับ หลังจากนั้นครับ พอเราได้อย่างนี้มาปุ๊บนะฮะ เราให้เราสร้างเนี่ยนี่คือโครงสร้างมันนะ ให้พิมพ์สคริปต์นะครับ ตามด้วย type นะครับ แล้วก็ text ใน text เนี่ย slash babel ครับ นี่ โอเค ตอนนี้ก็เป็นโครงสร้างที่พร้อมจะเขียน React แล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว พร้อมจะเขียน React แล้ว โอเค คราวนี้กลับมาครับ วิธีการเริ่มต้นนะ โครงสร้างพูดพูดอันนี้คือตัว start ที่เราจะเอาไปใช้เขียน React ได้นะครับ เตรียมตอนนี้ หลังจากนั้นครับกลับไปที่ตัวนี้ฮะ เว็บไซต์ของ React นะครับ คลิกตรงนี้ฮะ คลิกที่โลโก้มันนะ เดี๋ยวเพิ่งคลิกอะไร แล้วก็ลงมาข้างล่างฮะ ก็จะเจอ code sample ตัวนี้ นี่คือโครงสร้างแรกฮะ โครงสร้างง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ Copy ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นครับผม วางในคลิปนี่ในนี้ แมะลงไปนะครับ จากนั้นครับ อ่า ผมจะอธิบายแล้วนะครับ ในคลิป เอ่อ ใน ในสคริปต์ที่อยู่ในนี้นะฮะ ต้อง เรา เราก็มองมันเป็น JavaScript ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ มันเป็น JavaScript นะครับ ซึ่ง เอ่อ มันจะมี แต่ว่ามันเป็นโครงสร้างของ React นะฮะ หลักการก็คือว่า React เนี่ย ให้เรามาดูที่นี่ก่อนครับ นี่ฮะ React ดี โอ เอ็ม render นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ จะบอกว่าหัวใจมันอยู่ที่ตัวนี้เลย React ดี โอ เอ็ม render เลย เราอยากให้มัน เราอยากให้มันแสดงอะไรออกมานะฮะ เราก็มาเขียนนะ เราก็มาเขียนตรงนี้ คือ React ดี โอ เอ็ม Render เนี่ย มันต้องการพารามิเตอร์สองตัวนะครับ นี่นะฮะ จริงๆเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ดูง่ายเนาะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ตัวนี้ผมยังไม่ ผมยังไม่ใส่อะไรนะ สมมุติว่าผมใส่คำว่า div อ่าจะบอกว่าภายใต้ render เนี่ย ตัวแรกเนี่ย มันต้องการเขาเรียกว่า เจ เอส เอ็กซ์ ครับ นะฮะ เป็น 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 เอ่อ เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะ เป็นภาษาสคริปต์ที่ใกล้ มันใกล้เคียงกับ เอช ที เอ็ม แอล มากๆ นะฮะ อ่า แต่ว่ามันจะมีกฎของมัน ก็คือข้างในเนี่ย เจ เอส เอ็กซ์ จะมีแท็กนะครับ ก็ใช้แท็ก แท็ก div ก็คือปกติเลยนะครับ เป็น เป็น div ธรรมดานี่แหละสมมติผมใส่คำว่า hello เข้าไปก่อนนะฮะ นี่เอาแบบง่ายๆกันนะ อันนี้สมมุติว่าผมลบทิ้งก่อนนะ เรามาพูดถึง React ดี โอ เอ็ม Render ก่อน มารู้จักตรงนี้ก่อน หัวใจของมันเลย ถ้าคุณเขียน React ดี โอ เอ็ม Render ปุ๊บ คุณใส่ hello เนี่ย นี่คุณสามารถใส่ hello world ได้เลยนะครับ ตัวนี้ slash โอเค ก็คือคุณใส่แท็กเปิดปิดนี้ปุ๊บ ในนี้นะฮะ แล้วส่วนตัวนี้คืออะไร ส่วนตัวนี้นี่หลังคอมมานะ อันนี้เป็นส่วนที่มันจะไปหา div ตัวที่ที่ React เนี่ยจะต้องไป render ในนี้เดิมมันชื่อ hello sample ใช่ไหม แต่ div ที่เราสร้างเราสร้างชื่อว่า app ใช่ไหม คุณก็ copy ชื่อนี้มาเลยฮะ แล้วก็มาวาง เนี่ยแค่นี้นะครับ ก็รันได้ละ เนี่ยแค่นี้คุณเขียน React ได้ละนะฮะ นี่คือโครงสร้างของ React ฮะ นะฮะ ซึ่งใน React ดี โอ เอ็ม Render มันก็จะเอา เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยไปรันนะครับ โอเค เซฟ ปรับ หลังจากนั้นเราก็มารันด้วยอะไรนะ ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย ได้ละ Hello World แค่เราเซฟปุ๊บ ไอตัวเซิร์ฟเวอร์ ไอตัว Live Server มันจะทำงานเองเลย แค่นี้เองเนี่ย คุณเริ่มเขียน React ได้ละ ง่ายๆ นะครับ โอเค เรารู้แล้วว่า ดี โอ เอ็ม Render นะครับ ก็คือไอ้ ดี โอ เอ็ม Render ก็คือมันเอาส่วนที่เป็น เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยไป render นะฮะ แต่จริงๆแล้วแค่นี้จบแล้วเหรอ ไม่ใช่นะครับ โอเค คราวนี้มันก็มีลูกเล่นมากกว่านั้นฮะ มันต้องมีลูกเล่นมากกว่านั้นอยู่แล้วแหละ สมมุติว่าใน render เนี่ย คุณสามารถเขียน เจ เอส เอ็กซ์ เป็นอะไรก็ได้อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้าง const นะ ตั้งชื่ออะไรสักอันหนึ่ง แล้วก็บอกว่า นี่ผมสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง นี่นะฮะ ด้วยภาษาด้วย JavaScript ปกติเลยนะครับ จากนั้นนี้ลองนะ จากนั้นครับ คุณต้องการที่จะเอาอะไรก็ตามที่อยู่ใน JavaScript นะครับ ไปใส่ไว้ใน เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ คุณจะต้องมีเครื่องหมายปีกาเปิดปิด ไอ้ปีกาเปิดปิดในเนี้ย meaning มันก็คือเป็นส่วนที่เป็นของ JavaScript ข้างบนนะครับ ซึ่งในนี้มันมีมาม่าอยู่ใช่ไหม คุณก็ก๊อปมาม่ามาวาง เห็นนะ ห้าห้าห้า อ่ะ นี่แล้วกันนะครับ กดเซฟครับ เห็นไหม มี ห้าห้า โผล่มาแล้วนะครับ meaning มันก็คือว่าในในแท็ก เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยครับ ที่เป็นแท็กคล้าย เอช ที เอ็ม แอล เราสามารถแทรกส่วนที่เป็น JavaScript เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลย โดยที่คุณ โดยที่คุณก็อันนี้คือส่วนที่เป็น JavaScript ถูกป่ะ มันอยู่ข้างนอกถูกไหมเนี่ยมันอยู่ภายใต้ script ไพใช่ป่ะ แต่นี้คือ เจ เอส เอ็กซ์ ใช่ป่ะ อ่า คุณไม่สามารถเอามาม่าอยู่ดี เอามาม่ามาวางตรงๆเนี่ย คุณวางไม่ได้นะ คุณต้องใส่แท็ก เอ้ย คุณต้องใส่ปีกาเปิดปิดก่อน เพื่อบอกว่าอันเนี้ยคืออะไรก็ตามที่เป็น JavaScript คุณเอามาโชว์ได้นะครับ นี่คือหลักการนะครับของ React นะฮะ เท่านี้เองคุณก็เขียน React ได้ละนะครับ โอเค คราวนี้เรามาต่อกัน เรามาต่อกันที่โครงสร้าง อ่า เราจะเขียนให้มันแบบหวือหวามากขึ้นดีขึ้นนะฮะ เราก็ลองมาคอปก๊อปตัวตัวนี้ฮะคลาสตัวนี้นะครับก๊อปตัวคลาสตัวนี้ไปวางฮะ นี้ลบนะ อันนี้คือการสร้าง component นะการสร้าง component นะครับ ก็คือว่าหลักการของมันสมมุติว่า หลักการมันเป็นเช่นนี้ฮะเอ่อทำให้สวยขึ้นนิดนึงโอเค หลักการคืออันนี้คือถ้าเราต้องการจะสร้างคลาสขึ้นมา เพื่อใช้งานเฉพาะ ภายในคลาสก็คือเป็นเป็นคลาส JavaScript ปกตินี่แหละนะฮะ แต่ให้มันถูกบังคับว่าเราต้อง extend ด้วย React Component นะครับ และเมื่อเรา extend React Component นะครับ มันถูกต้องบอกว่ามันถูกบังคับ นะครับ ว่าคุณจะต้องมี method ที่ชื่อว่า render อยู่ข้างในนะครับ และใน render เนี่ยนะครับ มันก็บังคับว่าจะต้องมี return อยู่ข้างในนะครับ ใน return และข้างใน return ก็จะมีอะไร เจ เอส เอ็กซ์ สังเกตไหมจามนิดหนึ่งอ่ะ ก็ในนี้ใน return นะฮะ ก็จะมี เจ เอส เอ็กซ์ ข้างใน และคุณสังเกตไหมตรงนี้มีอะไร this prop name ถูกปะ this this prop name นี่คืออะไร อ่า เดี๋ยวผมจะให้รู้จักเพิ่มเติมคือ prop นะครับ prop ในที่นี้มันย่อมาจากคำว่า property นะฮะ ถ้าในแท็ก เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ เราเรียกมันว่าสำหรับแท็ก เจ เอส เอ็กซ์ นะ เราเรียกมันว่า attribute อ่ะโทษที ถ้าในแท็ก เจ เอส เอ็กซ์ จะใช้ชื่อ prop เรียกว่า prop นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่า prop คืออะไร อ่ะ มาดูตรงนี้ก่อนฮะ กลับมาที่ React ดี โอ เอ็ม render ก่อน ตรงนี้เราวาง เจ เอส เอ็กซ์ ตรงๆได้เลยถูกปะอ่า แต่ถ้าเราต้องการจะเอาส่วนที่เป็น เจ เอส เอ็กซ์ ที่อยู่ในคลาสเนี่ย ไปโชว์ทำไงนะฮะโทษนะจามนิดโอเค ถ้าเราต้องการเอาส่วนที่เป็นคลาสเนี่ยนะครับ ไปโชว์ในนี้นะครับ ก็ให้เราสร้างแท็กขึ้นมา อันนี้วิธีการเอ่อ <coughs> สร้าง Object นะ สร้าง Object Render นะ ก็ให้สร้างแท็กและตามด้วยชื่อคลาสข้างบนนี้ฮะ ชื่อตรงกันเห็นไหมนะฮะ แล้วก็อย่างนี้เลย แค่นี้เองนะฮะ พอคุณทำอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ คุณก็สามารถเอาสิ่งที่อยู่ใน return เนี่ย ในเนี้ย เจ เอส เอ็กซ์ ในเนี้ย มารันได้ มารันผ่าน เออ มา render ผ่านไอตัวนี้ได้ละ เห็นไหมนะฮะ <coughs> เพราะนั้นตอนนี้มันก็จะเอาคำว่า hello ตัวนี้ไปโชว์แทน คราวนี้ประเด็นคือตรงนี้บอกว่ามี prop name คืออะไรนะครับ มันดันมี prop อยู่ด้วย prop ในที่นี้นะฮะ มันเป็นฟังก์ชันของ React ครับ prop ก็คือเป็นเป็นการส่งพารามิเตอร์เข้ามานะครับ กรณีที่ใน render เนี่ยคุณต้องการส่งค่าเฉพาะเข้ามา เช่นอันเนี้ยเราบอกว่ามันมี prop name ใช่ไหม ก็คือคุณใส่ attribute name ลงไปเลย คือถ้าใน เอช ที เอ็ม แอล อ่ะ เราเรียกตรงนี้ว่าเป็น attribute ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะ พอมันอยู่บน เจ เอส เอ็กซ์ อ่ะ เราจะเรียกมันว่า prop นะครับ เราก็สามารถใส่ prop แล้วก็ตามด้วยอะไร เอ่อ อ่า ชื่อผมแล้วกัน อ่า เอิร์กนะครับผม อ่า ผมใช้ชื่อนี้ลงไปนะครับ นี่นะฮะ คราวนี้พอเรา run ปุ๊บ มันจะส่ง prop ที่ชื่อ name ไปแปะตรงนี้นะฮะ เอาไปใช้ได้ เอา prop ตัวนี้ไปใช้ได้ทันทีนะครับ เซฟดูฮะ แล้วก็ดู render เห็นไหมมีคำว่าเอิร์กไปโชว์ละ แสนง่ายเลยตอนนี้